สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งเป็น พี ซี แบรนด์ Haier ของร้านไทยมาร์ทพิษณุโลกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ Haier นะครับ ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้ครับ วี ไอ พี Series ตัวของ body ด้านหน้าของซีรีส์ วี ไอ พี นะครับ โดดเด่นด้วยสีครับ จะเป็นสีทอง rose gold นะครับ ฟังก์ชันหลักของตัว Haier เองนะครับ ตัว Self Cleaning นะครับ จะเป็นฟังก์ชันทำความสะอาดตัวเอง ประหยัดค่าช่างนะครับ ลดการสะสมของแบคทีเรียกลิ่นอับต่างๆนะครับ ฟอกอากาศได้เล็กสุดถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอน เล็กกว่า PM สองจุดห้า ถึง แปด เท่านะครับ ด้วยการทำงานของ ไอ เอฟ ดี Filter เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัว ไอ เอฟ ดี Filter ตัวนี้นะครับ จะมีกระแสไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับ เพื่อทำงานควบคู่กับฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับ ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ครับสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ก็ ง่ายๆครับ จะมีตัวคลิปล็อกด้านล่าง สอง จุดครับ เพื่อถอดออกมา ในส่วนของตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ สามารถล้างทำความสะอาดได้ตลอดนะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกจะเป็น แอล อาร์ ครับ ซ้ายกับขวาครับ ในการใส่คืนก็ไม่ยากครับ ก็ ใส่คืนจุดเดิมครับ ดันให้เข้าล็อกฟิลเตอร์ด้านหน้านะครับ มีสองฝั่งครับ ก็ดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวขั้วกระแสไฟฟ้าสถิตเนี่ยครับ มันจะไม่เท่ากันทั้งสองฝั่ง แผงคอยล์ฟินของ Haier เองอ่ะจะเคลือบสาร Bluefin มาให้ครับ สาร Bluefin จะเป็นสารลดการกัดกร่อนของตัวน้ำยาในการแลกเปลี่ยนความร้อนด้านหน้าตัวแผงคอยล์เย็นนะครับผม ในส่วนของด้านนี้ครับจะเป็น Human Sensor ครับ Human Sensor ทำงานตรวจจับความร้อนความเคลื่อนไหวของตัวบุคคลนะครับ เพื่อให้ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับบุคคลที่อยู่ในห้องนั้นๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นบานสวิงแบบสี่ทิศทางทั้งบนล่างและซ้ายขวาครับ ในส่วนของตัว Haier นะครับใช้น้ำยารุ่นใหม่นะครับ น้ำยาเป็นตัว อาร์ สามสิบสอง ครับทำให้ความเย็นได้เย็นได้ไวขึ้นช่วยรักโลกนะครับผมในส่วนของ warranty ของ Haier ก็เหมือนกันครับ ตัวเครื่องแผงบอร์ด Haier warranty ให้ ห้า ปีนะครับ ส่วนของตัวคอมเพรสเซอร์ Haier warranty ให้ สิบ ปี ในส่วนของตัวรีโมทนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับ สัญลักษณ์ของตัวรีโมทก็ปุ่มนี้แหละครับ จะเป็นตัว Self Clean เพียงแค่คุณลูกค้ากดปุ่มเดียวนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นหน้าจอคำว่า ซี แอล ย่อมาจาก Clean นะครับ ตัวเครื่องจะทำงาน Self Clean ทำงานทำความสะอาดตัวเองเนี่ยภายใน ยี่สิบ นาที แล้วตัวเครื่องก็จะปิดเครื่องให้อัตโนมัติ ตัวนี้จะเห็นผลมากที่สุดกดทำความสะอาด Self Clean นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะเห็นผลมากที่สุดครับ ครับผมในส่วนของตัว แอร์ Haier วี ไอ พี Series รุ่นนี้นะครับ ก็มีฟังก์ชันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ เพียงแค่ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันบนมือถือของคุณลูกค้าเองนะครับ search หาคำว่า Smart Air ทู นะครับได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะครับ บนมือถือของคุณลูกค้านะครับ สามารถสั่งเปิดปิดปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ ในบนมือถือของคุณลูกค้าเองได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณลูกค้ามองหาแอร์หรือว่าต้องการเปลี่ยนแอร์รุ่นเดิมอยู่ติดต่อมาได้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 ไทยมาร์ทพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์นะครับ ช่องทางติดต่อทางไลน์นะครับ ไลน์แอดแอดไทยมาร์ทนะครับ Facebook ก็สามารถ search หาได้นะครับ ขึ้นชื่อว่าไทยมาร์ทครับผม รายละเอียดจะขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ